ดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ก็มาพบกับสมพรกันอีกเหมือนเดิมนะคะ มาเข้าครัวกันเลยจ้า เมนูวันนี้นะคะ ก็จะเป็น ผัดกระเพรากระเจี๊ยบเขียวนะคะ นี่จ้าสมพรก็ได้กระเจี๊ยบเขียวมาแล้วนะคะ ก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดเลยนะคะ แล้วก็หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ วันนี้สมพรจะมา ผัดกระเพรากระเจี๊ยบเขียวใส่หมูสับนะคะ นี่เลยจ้า ก็จะมีหมูสับนะคะ อันนี้สับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีพริกแดงนะคะ แล้วก็กระเทียม แล้วก็ใบกระเพรานะคะ เคล็ดลับวันนี้ก็คือผัดกระเจี๊ยบเขียวไม่ให้เป็นเมือกนะคะ นี่เลยจ้าสมพรจะเอากระเจี๊ยบเขียวที่หั่นแล้วนี้นะคะนำไป ลวกก่อนนะคะ เราก็มาดูกันเลยจ้าว่าทำยังไงไม่ให้กระเจี๊ยบเขียวเป็นเมือกเวลาเรานำมาปรุงอาหารนำมาทำอาหารนะคะ ไปดูกันเลยจ้า ค่ะเราก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็นำกระเจี๊ยบเขียวที่เราหั่นไว้นะคะ เทลงไปลวกก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ ลวกให้สุกนะคะ หรือแค่กรอบๆก็พอนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปผัดกะเพราอีกทีหนึ่งนะคะ นี่เลยจ้า เคล็ดลับนะคะ ก็บีบมะนาวใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ เติม อุ้ย เกลือหกนี่นะคะ นี่ก็เติมเกลือลงไปนิดนึงนะคะ นี่จ้า ก็จะทำให้กระเจี๊ยบเขียวของเราไม่เป็นเมือกนะคะ มะนาวนี้จะไม่ทำให้กระเจี๊ยบเปรี้ยวนะคะ บีบใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ น้ำก็จะเริ่มใส่แล้วนะคะ ใส่เกลือลงไปแล้วกับ มะนาวนะคะ น้ำก็จะใส่แบบนี้เลย นี่นะคะ เราก็ลวกพอสุกก็พอนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องนำไปผัดอีกทีหนึ่งนะคะ นี่จ้า น้ำใสไม่เป็นเมือกนะคะเพื่อนๆ ปิดแก๊สได้เลยจ้า นี่นะคะ เราก็ ตักออกนะคะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปผัดกัน ค่ะ เราก็มาตำ เครื่องแกงผัดกะเพรานะคะ ก็จะมีพริกกับกระเทียมนะคะ เราก็มาตำกันเลยจ้า ตำให้แหลกนะคะ พริกกับกระเทียมนะคะสองอย่าง นี่นะคะตำให้แหลกเดี๋ยวเราไปผัดกันนะคะ กระทะจ้าใส่น้ำมันลงไปนะคะ น้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่นี่เลยค่ะ เครื่องผัดกะเพรานะคะ เจียวเครื่องแกงให้หอมนะคะ เครื่องแกงก็จะมีพริกกับกระเทียมนะคะ ฉุนเครื่องแกงมากเลย นี่นะคะเครื่องแกงหอมแล้วเราก็ใส่หมูที่เราสับไว้นะคะ เราก็ผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ กระเจี๊ยบเขียวเราลวกไปแล้วทีหนึ่งนะคะมันก็จะสุกแล้วนะคะเราก็มาผัดหมูให้สุก นี่นะคะก็ ใส่ซีอิ๊วนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ฉุนมากเลย น้ำตาลช้อนหนึ่ง ขุ่นเครื่องแกง แล้วก็ใส่น้ำล้างครกนะคะ นี่จ้าเคล็ดลับความอร่อยนะคะ นี่ค่ะหมูสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่กระเจี๊ยบลงไปเลยจ้า ตามด้วยใบกะเพราค่ะ หอมมากเลยได้ขุ่นนะคะเครื่องแกงเห็ด ผัดกระเพรากระเจี๊ยบเขียวค่ะ นะคะ นี่ก็สุกแล้วนะคะ นี่จ้าก็ตักใส่จานแล้วนะคะ เมนูกระเจี๊ยบเขียวผัดกะเพราน่ากินมากๆเลย ก็ชวนเพื่อนมากินด้วยกันนะคะ เมนูง่ายๆ เมนูบ้านๆนะคะ อร่อยๆจ้า กระเจี๊ยบเขียวนะคะ ก็จะกรุบๆกรอบๆอร่อยด้วยนะคะ นี่จ้าไม่เป็นเมือกด้วยนะคะ มันจะเป็นก็เป็นน้อยนะคะ ผัดกับหมูสับนะคะ วันนี้คลิปหน้าสมพรจะมีเมนูอะไรมาอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะคะ